สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างข้อความลงบนสไลด์ เพื่อสร้างเป็นเอกสารต้นแบบ เพื่อนำไปใช้ในการสร้างหนังสืออีบุ๊กกันค่ะ การพิมพ์ข้อความในโปรแกรม PowerPoint สามารถใช้เครื่องมือหลายแบบ แต่ที่นิยมใช้กันโดยทั่วไป คือการใช้เครื่องมือกล่องข้อความและเครื่องมือข้อความศิลป์ เรามาลองฝึกการใช้เครื่องมือนี้กันเลยค่ะ เครื่องมือกล่องข้อความ เครื่องมือนี้ตัวอักษรหรือข้อความจะมีลักษณะเป็นแบบปกติ ไม่เน้นความสวยงามมากนัก เรามาดูขั้นตอนการสร้างข้อความกันเลยค่ะ ให้นักเรียนคลิกไปที่แถบแทรก เลือกเครื่องมือกล่องข้อความ จากนั้นคลิกเมาส์มาที่พื้นที่ว่าง เพื่อพิมพ์ข้อความ นักเรียนสามารถย้ายข้อความไปยังตำแหน่งที่นักเรียนต้องการได้นะคะ เราสามารถเลือกหรือเปลี่ยนฟอนต์ใหม่ได้นะคะ โดยไปที่แถบหน้าแรกเช่นเคยค่ะ เลือกฟอนต์ใหม่ หรือเพิ่มขนาดของตัวอักษร เลือกที่ไอคอน ตัว A ใหญ่ ก็จะขยายข้อความใหญ่ขึ้น ตัว A เล็ก ก็จะเป็นการย่อขนาดของตัวอักษร เพิ่มลักษณะตัวหนา ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ หรือแรงเงาข้อความ คราวนี้มาสร้างข้อความโดยการใช้ตัวอักษรศิลป์กันค่ะ ตัวอักษรศิลป์นี้จะมีลักษณะพิเศษ สามารถตกแต่งได้ง่าย รวดเร็ว และสวยงาม คลิกไปที่เครื่องมือแทรก เลือกเครื่องมืออักษรศิลป์ เลือกชุดแบบอักษรศิลป์ที่ต้องการ จากนั้นพิมพ์ข้อความ การจัดแนวเนื้อหา ในบางกรณี นักเรียนต้องการกล่องข้อความที่มีขนาดยาว นักเรียนสามารถจัดเนื้อหาให้เหมาะสมกับกล่องข้อความได้ เช่น การจัดข้อความชิดซ้าย หรือจัดแนวกึ่งกลาง หรือเครื่องมือจัดแนวชิดขวา ในบางครั้ง หลังจากได้พิมพ์ข้อความหรือคัดลอกข้อความแล้ว ควรมีการจัดปรับข้อความให้ดูสวยงามเรียบร้อย อย่างในหน้าจอตอนนี้นะคะ เราได้มีการก๊อปข้อความมา แต่ยังไม่มีความเหมาะสมในการจัดวางในพื้นที่ของสไลด์ให้ดูสวยงาม โดยการคลิกเมาส์ค้างที่จุดปรับสีขาวที่อยู่รอบกล่องข้อความ ปรับให้พอดีกับพื้นที่ของสไลด์นะคะ นักเรียนจะดึงที่มุมใดมุมหนึ่งของจุดสีขาว เพียงเท่านี้เราก็ได้ข้อความที่เหมาะสมกับแผ่นสไลด์แล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดการใช้เครื่องมือในกลุ่มเครื่องมือฟอนต์นี้ ครูได้ทำเอกสารลงไว้ในเว็บไซต์ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ